สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแม่หมอหมอ บ้านๆคนนี้ <laughs> ก่อนอื่นเลยคนที่เข้ามาเห็น ในคลิปวิดีโอ random นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แม่หมอไว้ด้วยนะ อาจารย์ไว้ด้วยนะลูกนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ และมา random พร้อมกัน วันนี้อาจารย์จะ random ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นจะชัดเจน กับคุณไหม เขาคนนั้นจะชัดเจนกับคุณไหม เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นที่คนคือคนที่คนคุยอยู่นี่แหละ ปัจจุบันนี่แหละ เขาจะเชนจะชัดเจนกับคุณไหมอะ คนที่อยู่ในดวงใจคุณ คนที่อยู่ คุยด้วยเนี่ย จะชัดเจนไหม มาดูกันสิ เขาอยู่ที่ไหนเนาะ คนคนนี้เนาะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะ นะคะ เขาคนนั้นจะชัดเจนไหม เขาคนนั้นจะชัดเจนกับคุณไหม ก็คือเขาคนนั้นน่ะ เอางี้จริงๆนะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ เรียบง่าย สบายสบาย ไม่ยึดติดอะไร เป็นคนที่ คุณคุยด้วย คุณคบปัจจุบันนี่แหละ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน หรือเขาจะชัดเจนกับเราไหม เรามาลองดูกันเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงเขาดีๆนะ คนคนนี้ เป็นคนที่ ชอบอยู่กับบ้าน ชอบอยู่กับที่ ชอบ คือเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวเยอะแล้วเก็บตัวเอง Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ก็คือเปรียบเสมือนไพ่บ้าน ไพ่พระแม่ธรณี คนคนนี้เป็นคนละเอียดละออนะ เป็นคนที่สนใจคนในบ้าน รักในรัก คนในครอบครัวเขา รักพ่อรักแม่ รักครอบครัว เสียค่อนข้างจะเสียสละ ให้คนในครอบครัวค่อนข้างเยอะ นะคะ แล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว คนคนนี้นะ ถ้าเขาได้คบกับคุณหรือได้แต่งงานกับคุณเนี่ย อาจารย์ก็มองว่าเขาจะดูแลคุณค่อนข้างดีนะคะ เพราะเขา เป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตใจมั่นคงเนาะ แต่เขาจะเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะ ไม่ค่อยเชื่อฟังใครหรอก เป็นคนที่เก่งและฉลาด ใครมาหลอกเขาไม่ได้แล้วเขาไม่เชื่อหรอกค่ะ คนคนเนี้ยเขาไม่เชื่อหรอก คุณพูดอะไรเขาอะเขาก็ไม่เชื่อ นอกจากเขาจะพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าเขาเป็นคนเก่งไง เขาเป็นคนเก่งงานเก่งเงินเก่งทุกอย่างเลย ทำหัวเป็นน็อตโตเป็นเกลียว นะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูง เป็นคนเจ้าอารมณ์เหมือนกัน แล้วเป็นคน อีโก้ เป็นคนหน้าตาดี ถ้าอะไรที่เขาไม่เคยเจอหรืออะไรที่เขาแบบไม่เคยเจอหรือสิ่งที่เขา ไม่ได้ทำเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเขาจะไม่ฟัง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ โหราศาสตร์เท่าไหร่หรอก หรือดูดวงเท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยเชื่อเพราะเขามีคนเป็นคนค่อนข้างเซนส์เยอะและเซนส์แรง นะคะ อันนี้เป็นตัวเขานะ เขาจะเป็นคนอยู่แดนไกล นะคะ เป็นคนที่อยู่แดนไกลเนี่ยเห็นไหม อ่า เป็นคนที่อยู่แดนไกล เป็นคนที่ นี่แหละ เป็นคนที่อยู่แดนไกล เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ เป็นคนที่ทำงาน เพื่อเงิน คนที่คุยคนคุยด้วยเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเพื่อเงิน แล้วก็เป็นคนที่มีความรัก ละเอียดอ่อน มีความรักนะ มีความรักที่ละเอียดอ่อนให้ อืม กับคุณนี่แหละ นะคะ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ใส่ใจดี นะคะ แต่เขาเป็นตัวของตัวเองอะ เขาโฟกัสทางด้านเรื่องเงินเยอะ ค่อนข้างเยอะ เป็นคนทำแต่งาน หาแต่เงิน นะคะ คนคนนี้นะ ถ้าถามว่าเขาจะชัดเจนกับคุณไหม เขาต้องรอ เขาต้องรอเวลาก่อน หรือเขาต้องเคลียร์ปัญหาทางด้านอะไรสักอย่างก่อนเขาถึงจะชัดเจนกับคุณ เหมือนแบบเขากำลังคุยกับคุณอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เขาจะต้องสืบประวัติคุณก่อน ว่าคุณมีฐานะเป็นยังไง คบคนยังไง เคยมีประวัติดีไหมหรือไม่ดีเนี่ย บางครั้งเนี่ย เขาสืบรู้ถึงครอบครัวคุณแล้ว คุณยังไม่รู้เลย แต่เขาไม่พูด เขาเพราะเขาเป็นคนเก่งไอทีด้วย เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนเก่งไอที แล้วเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยไต หรือเผยความในใจหรือความรู้สึกออกมาง่ายๆ ให้คุณได้รู้หรอก คุณไม่ทันหรอกค่ะ คุณไม่ทันคนคนนี้หรอก เพราะว่าคุณเป็นคน มองโลกในแง่ดี แล้วก็ โลกสวย เป็นคนที่มีธรรมะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อคนง่าย เขาพูดอะไรคุณก็เชื่อหมดแหละ อืม เขาพูดอะไรคุณก็เชื่อเขา คุณฟังเขาตลอดอะ มากกว่าคนรอบข้าง ตอนนี้นะ ตัวคุณเองอะ คุณฟังเขามากกว่าฟังเพื่อนคุณอีก บางครั้งเพื่อนคุณก็ไม่ได้ชอบคนคนนี้นะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่สายตาแบบ ไม่เอาค่อยเอาใคร ไม่ค่อยเป็นมิตรอะ แต่เขาไม่ได้มีอะไรหรอกจริงๆอะ เขาเป็นคนแบบนี้ เป็นคนปิดตัว โลกส่วนตัวเยอะ แล้วเป็นคนปิดตัว บางครั้งเขาไปเที่ยวกับคุณหรือไปเจอคุณเนี่ย ไปแป๊บเดียว แล้วก็กลับ แล้วก็จะบอกว่าติดธุระมีงานนู่นนี่นั่น นะคะ อืม นะคะ บางครั้งเพื่อนคุณก็ยังสงสัยว่าเขากับคุณเป็นแฟนกันหรือเปล่า มี มันต้องมีแหละ คนที่เข้ามาดูเนี่ย <laughs> แม้กระทั่งตัวคุณเอง คุณยังคิดเลยว่า อืม ทำไมเขาถึง ไม่ชัดเจนกับคุณ ทำไมเขาถึงแบบเป็นลักษณะแบบนี้ ทำไมเขาถึงแบบ เปลี่ยนไปเนาะ นะคะ อย่างที่บอกอะบางครั้งเขารับผิดชอบครอบครัวเขาเยอะ เป็นคนที่เป็นภาวะผู้นำ เหมือนแบบเขาเป็นลูก อาจจะเป็นลูกคนเดียว หรือเป็นคนที่สอง ซึ่งเขาจะรับแบกรับปัญหาภาระ ค่อนข้างเยอะ แล้วเขาถูกฝึกมาให้เป็นภาวะการเป็นผู้นำและรัก ยอมและเสียสละให้คนในครอบครัวก่อน ฉะนั้นคนคนนี้เขาก็จะทำงานเพื่อครอบครัวเขาก่อน เพื่อแม่เขา เพื่อ เพื่อพ่อเขา เมื่อไรที่เขาเดือดร้อนหรือคนในครอบครัวเดือดร้อนเนี่ย เขาจะเลือกตัดคุณออกทันทีเลย เขาจะเอาครอบครัวเขาก่อน ซึ่งมันอาจารย์ก็มองว่ามันก็มีหลายๆคนนะที่กำลังเข้ามาดูใน random เนี่ย เจอปัญหาแบบนี้ แล้วก็เยอะเลย เที่ยวเที่ยวกันอยู่ไปแบบที่บ้านโทรมาเงี้ย ให้ไปซื้อของอ่ะต้องไป คุณก็ต้องไปกับเขา คุณก็ต้องแบบนั่งรถ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ค่อยชอบอะไร อยากเป็นตัวส่วน อยากเป็นตัวของตัวเอง หรืออยากเป็นส่วนตัว แต่เขาก็ทำเพื่อครอบครัว แต่ถ้าคิดในทางที่ดีก็คือเขาเป็นคนรักครอบครัวมันก็ดี แต่ว่าถ้าคิดในทางที่มันแง่ลบนิดนึงก็มันไม่เป็นส่วนตัวสำหรับคุณ เขาจะเป็นคนเสียสละแบบนี้ ทำไมเขาถึงแบบ ไม่ยอมที่จะชัดเจนกับคุณ หรือจะชัดเจนกับคุณไหม อันเนี้ยมันก็ต้องดูด้วย เพราะตอนนี้เขา เขากำลังสืบคุณอยู่นิสัยของคุณ เพราะเขาเป็นคนที่มีมาตรฐานหรือสเปคค่อนข้างสูง คนที่จะมาอยู่กับเขาได้เนี่ยต้องเป็นคนใจดีและใจเย็นและยอมเขาอะ เพราะเขาเป็นคนเชื่อมั่นอะคุณ เป็นคนอีโก้เยอะอะ ค่อนข้างเยอะ อีโก้เยอะค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นการที่เขามีอีโก้เยอะค่อนข้างเยอะแล้วเขาจะไม่ค่อย สนใจ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาดีหรือคุณจะมีโปรไฟล์ที่ดีเขาก็จะไม่ยอม เพราะเขามีทิฐิเยอะ แล้วก็มีศักดิ์ศรีของเขาค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยง้อไก่ คุณสังเกตดูดิ เวลาคุณไปไหนกับเขาอะ เขาจะไม่ยอมให้คุณจ่ายคนเดียวหรอก เขาจะช่วยเหลือคุณ เพราะเขารู้ว่าบางทีนะ คุณก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หรือคุณมีเขาก็จะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีหรือลดแบบ คือเขาจะช่วยจ่ายอะ หรือแม้กระทั่งคุณเกรงใจ คุณจะจ่ายเองไหม เขาชักบิลมาเลย หรือไปแอบจ่ายให้ก่อน คนคนนี้นะคะมีศักดิ์ศรีมีความเป็นอีโก้เยอะ แล้วถ้าเขารู้ว่าสังคมรอบข้างคุณนะแบบไม่ค่อยชอบเขาหรือว่าอะไรนะ เขาจะเบี่ยงประเด็นพาคุณไปที่อื่น เขาจะไม่ค่อยไปเจอเพื่อนฝูงคุณหรอก หรือเขาอาจจะพาคุณไปแบบอีกที่หนึ่งมากกว่า เขาไม่ค่อยชอบสังคมที่มันวุ่นวาย ไม่ค่อยชอบเดวิล ไม่ค่อยชอบคนที่แบบเขาค่อนข้างเซนเยอะ เขาจะไม่ค่อยชอบคนที่วุ่นวายกับชีวิตเขามาก เขาจะชอบความเป็น เป็นตัวของตัวเอง ประมาณว่าเขาทำได้อะแต่คุณทำไม่ได้ นะคะ เขาทำได้คุณ คุณทำไม่ได้ และความสัมพันธ์ของคุณนะ ใครบางคนที่เข้ามาดูตอนนี้หรือ หรือ หรือคุณที่เข้ามาดูตอนเนี้ย อาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆของเขาก็ได้ เดวิลก็คือความสัมพันธ์ลับๆ เป็นโลกใบที่สองของเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ แต่คุณก็มีความหวาดระแวงและ อืม ตรงนั้นแหละที่เขายังเปิดเผยไม่ได้หรือยังไม่ชัดเจนกับคุณ มันก็มีนัยยะสำคัญ วิธีสังเกตคนที่เขา เจ้าชู้หรือเป็นคนที่มีความลับกับเราหรือไม่ชัดเจนเนี่ย ก็คือใส่เบอร์มือถือตลอด เวลาทานข้าวหรือโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยจะแอบคุยลับๆล่อๆเนี่ยเขาคุณอาจจะเป็นโลกใบที่สองของเขาก็ได้นะ เขาถึงได้ชัดเจนกับคุณไม่ได้ มันก็มีหลายกรณีแหละค่ะ แต่ตามไพ่ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือตัวคุณ หรือแม้กระทั่งตัวคุณที่เข้ามาดูเนี่ย คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเป็นคนที่สองของเขา หรือคนที่สามของเขา แต่คุณก็ยอมรับมันได้ แต่คุณเข้าใจไหมว่า เวลาตามไพ่ก็คือคุณ ถ้าคุณรักเขาแล้วอ่ะ คุณก็ต้องการเวลา การรอคอยเวลา อยากให้เขามากอดเรา อยากให้เขาอยู่กับเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางครั้งเขาก็ไม่สามารถอยู่กับเราได้ แต่เราก็ต้องเสียสละใช่ไหม เขาถึงไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณได้ หรือแม้กระทั่ง คุณรักคนในองค์กรเดียวกัน เขาเป็นเจ้านายคุณ เขาเป็นเจ้านายคุณตามไพ่เนี่ยเอ้ย เขาเป็นเจ้านายคุณนะ แต่คุณรักเขามากเลย บังเอิญเขาไปมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่คุณก็ยอมเขาทุกอย่าง ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความทุกข์ของคุณ และบอกได้เลยว่า ความชัดเจนของเขามันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าบางคนเนี่ยตกอยู่ในสถานะที่นั่งลำบากมากๆเลย คนที่คุณชอบเนี่ย หรือคนที่กำลังคุยเนี่ย เขามีทะเบียนสมรส เขาอาจจะยังไม่ได้หย่ากันกับคนนั้น ถ้าเลิกกับคนนั้น เขาอาจจะมาคบคุณก็อาจจะมีปัญหา มันถึงทำให้ความชัดเจนไม่ได้ บางคนถึงขั้นแอบคุยกัน แอบเจอกัน นัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ต้องชั่งใจให้ดีว่า ความรักที่คุณรักอยู่เนี่ยมันเป็นการหลอกตัวเองหรือว่า เป็นความสุขที่แท้จริง อาจารย์จะบอกไว้นะคะว่าคนเราอ่ะไม่ได้มี เวลาอยู่ ได้นานหรอก จงใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่างถูกต้อง จะดีที่สุด แต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เราก็ต้องเลือก สิ่งที่เรามีความสุขที่สุดและไม่กระทบคนอื่น อาจารย์ว่ามันเป็นจุดที่ดีนะ ในกรณีคนที่ เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายอย่างตามไพ่ก็คือเขารักครอบครัวเขา ถ้าเขาจะเสียสละเลือกเราเงี้ยเขายังเลือกเราไม่ได้เพราะว่าที่เขาเงียบไปหรือที่เขาไม่ชัดเจนก็คือเขาไปทำงาน บางครั้งบางคนเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยนะคะใครบางคนตอนเนี้ยอดทนเพื่อแม่มากเลยแม่ป่วยแม่ไม่ค่อยสบาย พ่อไม่ค่อยสบายทำงานทำงานอย่างเดียวไม่พอนะทำงานพาร์ทไทม์อีก อาจจะทำงานที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้อะ หรือทำแล้วเขารู้สึกว่ามันเสียหน้าหรือขายหน้า มันลด ลดค่าของเขาลงหรือว่าเงี้ยเพราะเขาเป็นคนค่อนข้างอีโก้เยอะเลยอีแบบถ้าใครจะมารู้เรื่องงานของเขาเขาก็จะไม่ยอมอะไรแบบเนี้ย ดูได้จากการที่ไปดูหนังฟังเพลงหรือทานข้าวกับคุณเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้คุณออกคนเดียวหรอกเขาจะช่วยออกเพราะเขาก็รู้เพราะเขาก็ อาจารย์ว่าคนที่คุณคบนะ ก็ จะเป็นคนที่เคยลำบากมาก่อนแล้วเขาจะไม่ค่อยเอาเปรียบใครง่ายๆค่ะ ความไม่ชัดเจนของเขา มันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อย มันทำให้คุณค่อนข้างท้อ มันทำให้คุณค่อนข้างลังเลกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันทำให้คุณอยากถอยออกมา แต่เรารักเขาแล้วอะ มันเลยถอยไม่ได้ก็ลองจะ สู้กับความรักนี้อีกสักตั้งหนึ่งแต่มันเหนื่อยและท้อเหลือเกิน หลายๆคนที่มาในแรนดอมนี้นะคะอยากให้เขามาชัดเจนกับเรา แต่เขายังชัดเจนไม่ได้เลย หนึ่งปัญหาเรื่องเงินของเขาเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้อยู่ตอนนี้ยังอยากจะคบกับคุณแบบ คบกันไปเรื่อยๆก่อนอะ สร้างฐานะกันไปก่อนแล้วก็มองดูคุณว่าคุณอะเป็นคนนิ่งไหมเป็นคนที่จิตใจดีไหม เป็นคนที่สามารถเป็นแม่ของลูกเขาได้ไหมเป็นพ่อของลูกเขาได้ไหมซึ่งคนพวกนี้นะคะ หรือใครใครบางคนที่คุณคบเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยเจอปัญหาเรื่องความรักที่มันแย่ๆมาแล้ว แล้วเขาก็ ไม่ยอมที่จะเปิดใจให้ใครและไม่เลือกที่จะชัดเจนกับใคร หรือบางคนที่อยู่ในเนี่ย คบแบบ ไปเรื่อยๆสเปะสปะยังไม่อยากฝัง ฝังรากกับใครหรือ ลงหลักปักฐานเป็นครอบครัวกับใครยังอยากจะใช้ชีวิตแบบ Playboy Playgirl ยังอยากใช้ชีวิตแบบสุขสบายสังคมดีๆกินดื่มเที่ยวทานเที่ยวยังอยากเป็น หนุ่มสาวอินดี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคะบางคนคิดบางคนที่มีอายุเยอะแล้วก็ยังคิดไม่ได้นะยังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เลยคนที่คุณเจอเนี่ย คุณก็ อาจจะบอกเขา ตักเตือนเขานะคะวันนี้ขอให้พลังความดีของคุณพลังความคิดพลังออร่าพลังงานต่างๆในจักรวาลนี้นะคะ ช่วย ดลบันดาลนะคะให้ไพ่มันเปิดแล้วก็ ให้คุณรู้สึกยิ้มได้บ้าง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณสับสนมาก คุณมีแต่ ความทุกข์ใจอะ คุณมีสังคมโคตรจะดีเลย คุณเจอเพื่อนดี คุณเจอทุกอย่างที่มันดีหมด แต่คุณเจอความรักที่มันแย่ โดยเฉพาะคนคนเนี้ย ซึ่ง ทำให้คุณทุกข์อยู่ทุกวันเลยอะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมความสัมพันธ์มัน มาคุย สองวันเงียบไปสามวัน มาคุยสามวันเงียบไปสี่วันอย่างเงี้ย เจ็ดวันจะคุยกันแค่สามวัน แล้วก็หายไปแล้วก็มา แวบๆไปๆแล้วก็มา โอเค ถ้าอยู่ในต่างประเทศก็อาจจะมีปัญหา ในเรื่องการเงินที่จะมาหาหรือระยะทางหรือ แต่ถ้าอยู่ใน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 ประเทศเดียวกันเนี่ยทำไมเขาถึงคุณมีความ ความสับสนกับคนนี้อ่ะ ช่วงนี้ชั่วโมงนี้นะคุณมีความสับสนกับคนนี้ว่าเขาจะยังคบกับคุณได้ต่อไหมจะไปได้ต่อไหมจะฝากชีวิตไว้กับคนนี้ได้ไหม เขาจะทำให้คุณเสียใจไหม เพราะมันความไม่ชัดเจนอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันรู้สึกท้อใจแล้วก็ เหนื่อยใจอ่ะเหมือนยิ่งรักยิ่งเหนื่อยอ่ะ ยิ่งรักยิ่งถอยหลังยิ่งรักยิ่ง แต่จริงๆแล้ว คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองมากมายอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่คิดและตัดสินใจไม่ได้ คนคนนี้อาจจะเกิดมาในครอบครัวที่แบบพ่อแม่ตัดสินใจให้คุณบังเอิญไปเจอลูกคนเล็กแล้วเขาเป็นคนเอาแต่ใจ <laughs> พ่อแม่ตัดสินใจให้แล้วเขาแบบเติบโตมาแบบนั้นเวลาเขาเกิดปัญหาอะไรพ่อแม่ก็จะคอยเป็น กระบอกเสียงเป็นแขนเป็นขาคอยป้อนข้อมูลเหมือนป้อนอาหารเหมือนแบบ พอมาเจอสภาวะการเป็นผู้นำครอบครัวเขาก็เลยไปต่อไม่ได้พอมาเจอคนอย่างคุณ คุณเป็น เป็นเป็นเหมือนแบบผู้นำใช่ไหมคุณก็จะไม่เคยย่อไม่ค่อยย่อท้ออะไรหรอก นะคุณก็มืออารมณ์ดี นะคะเขาก็เลยแบบ ไปต่อกับคุณไม่ได้อะไรเงี้ย อืมแล้วก็ยังไม่อยากจะชัดเจนเพราะเขาเขาคิดแล้วว่า เฮ้ย เขาอยู่กับครอบครัวนะเขามีเกราะป้องกันนะเขามีแม่เขาเขามีพ่อเขาเขามีเวลาเขาเกิดปัญหาอะไรแบบเขาพูดอะไรเงี้ยคนในครอบครัวเขาฟังเขาไม่เคยที่จะ ว่าเขาไม่เคยที่จะตัดรอนเหมือนที่คุณเป็นไง บางครั้งอะ ข้างนอกดูเข้มแข็งมากเลยความมีอีโก้เขาแต่ข้างในอ่อนแออ่อนแอ ชอบคุยเวลาทะเลาะกับใครคนคนนี้ก็ชอบคุยแบบบอกเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องอะ กับคนในครอบครัวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็มันก็จะมี ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ก็มีนะ แล้วมันอาจจะชัดเจนไม่ได้แล้วก็อาจจะที่ที่ชัดเจนไม่ได้ก็คืออาจจะมีบางช่างยุหรือคนพูดไม่ชอบเราก็มีนะคะในกรณีที่ใครบางคนหรือคนบางคนที่ เจอปัญหาแบบนี้ นะคะ ส่วนตัวแล้วไพ่ มันจะแรนดอมไปเรื่อยๆแล้วก็ ให้บอกถึงลักษณะของเขา ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่ ใจใหญ่ด้วยพูดตรงใจใหญ่เป็นคนที่ เก็บเงินไหมขี้เหนียวไหมขี้เหนียว แต่เขาจะยอมฟักใจให้กับคนที่เขาพิเศษ ก็เหมือนเขาพิเศษกับคุณนั่นแหละ เขาจะยอมฟักใจให้ คนคนนี้เขาไม่ได้ยอมเสียเงินให้ใครง่ายๆนะ ถ้าเขาไม่ถูกใจ เออ ไม่ยอมเสียเงินให้ใครง่าย เขาเสียเงินให้คุณนะอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจไง ความชัดเจนของเขา เขาต้องรอก่อนระยะทางก่อนระยะเวลาก่อนนะคะ เขาถึงจะชัดเจนได้ ถ้าเขาคิดว่าคน คือคบกับคุณแล้วหรือคุยกับคุณแล้วมันไปได้ไม่ยาวอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเปิดใจให้ ซึ่งอาจารย์มองว่าหลายๆคู่ก็เจอปัญหาแบบนี้ คุณ อุ้ย คุณพร้อมที่จะชัดเจนมาก พร้อมที่จะเป็นแบบ มาได้เลยจ้า ฉันพร้อมที่จะเปย์เธอ ฉันพร้อมที่จะเป็น อ่า สามีภรรยาเธอแล้วจ้า แต่เขาอะตรงข้ามกับคุณ เพราะเขาถูกฝึกมาด้วยการที่เขาต้องเป็นบุคคลที่เข้มแข็ง เป็นคนที่เป็นภาวะการเป็นผู้นำ ความที่เขาเป็นผู้นำเยอะๆ แล้วเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขาก็เลยไม่ค่อยได้ง้อเรื่องความรักมาก เป็นคนไม่สนโลก ทำอะไรไม่สนโลกอ่ะ ไม่สนโลกอ่ะ จะทำอะไรแบบเนี้ย จะทำก็จะทำอ่ะ อยู่ก็อยู่ไปก็ไป ไม่ได้สนใจก็ไปดีอะไรแบบเนี้ย เออ ส่วนใหญ่ ผู้ชนส่วนใหญ่ เขาคนคนนี้จะเป็นแบบนี้ ซึ่งที่ชัดเจนไม่ได้ก็เป็นคนที่มีความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ไม่อ่อนไม่ยอมให้ความเรื่องความรัก เป็นคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่ได้มองความรักเป็นใหญ่อะที่คุณคบนี่นะ มองเรื่องเงินเป็นหลัก แล้วก็ แล้วคุณอาจจะเป็นรักที่สองที่สามของเขาด้วยก็ได้นะคะ จะเลือกคบใครก็เลือกคบดีๆ ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในตกสถานะไหน แล้วก็คิดดีๆว่าเราจะทำยังไง อาจารย์ก็เชื่อว่า Random นี้จะทำให้ใครบางคนคิดได้นะ ที่เข้ามาดูอะ ถ้าตกในสถานที่ที่น่าลำบากหรือเขาไม่ชัดเจนกับเราอะ อืม และคุณควรที่จะรักตัวเอง ไพ่บอกว่าคุณคุณควรที่จะรักตัวเองนะ หาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ อย่ามัวหน้าบูดหน้างอหน้าหงิก เพราะคิดถึงเขาอยู่คนเดียว ซึ่งเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่คุณค่อนข้างคิดถึงเขา แล้วก็เหมือนแบบอยากจะให้เขามาหาเราอะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยก็ได้ แต่เรามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้เขาชัดเจนกับเราอะ ซึ่งคนคนนี้จะเป็นคนที่ชัดเจนกับคนยากมาก ด้วยสภาวะการงานการเงิน สภาพแวดล้อม ดูแลพ่อแม่ หรือคุณตกเป็นบุคคลที่สองที่สามของเขา มันเปิดใจยังไม่ได้ ซึ่งเขาจะชัดเจนไหม มันอยู่ในช่วงพิจารณาอยู่ค่ะ ที่จะชัดเจนกับคุณ ฉะนั้นกลับมารักตัวเอง เหมือนถ้วยใบเนี้ยกลับมารักตัวเอง แล้วคุณจะมีความสุข รักแบบชอบแบบ เหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง ดูแลกันไป สารทุกข์สุขดิบ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ แล้วคุณจะไม่ทุกข์เพื่อความรัก ตอนนี้คุณทุกข์เพราะคุณต้องการความชัดเจนจากเขาใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นรักตัวเองนะคะ สาวๆหนุ่มๆที่เข้ามาดูใน random นี้ หรือจะเป็นพี่ป้าน้าอาหรือใครก็ตามที่เข้ามาดูใน random นี้ต้องยิ้มนะคะ เวลาเรารู้ว่าใครสักคนหนึ่งที่เราคบไม่ชัดเจนกับเรา เราไม่จำเป็นต้องแสดงออกหรือว่าอะไรมาก แต่เราแค่พิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เราคบไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับเราไหม หรือเราคบเขาเนี่ยเราทุกข์เหลือเกิน เป็นตัวของตัวเองในเรื่องความรักจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็รักตัวเองรักพ่อแม่ละเหมือนที่เขากำลังรักพ่อแม่อยู่เนี่ย คุณก็ต้องรักตัวเองรักรักพ่อแม่คุณเหมือนกัน นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใน random นี้ด้วยนะคะ หวังว่า คลิปวิดีโอ random นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยเนาะ และสามารถทำให้คุณยิ้มได้บ้าง หลังจากที่คุณไม่ได้ยิ้มเลย หุบมาตลอดเลย โอเคค่ะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ยิ้มด้วยนะคะ